สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้ครับผมจะมาทำการถ่ายน้ำมันเครื่องเจ้า Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ของผมเนาะซึ่งคันนี้ก็เป็นลูก หกสิบเอ็ด นะครับผมทำที่ร้าน อาร์ เอฟ อาร์ เอส นะครับก็วันนี้ครับน้ำมันที่เราจะทำการเปลี่ยนถ่ายนะจะเป็นตัว Pakelo นะฮะแต่ว่าตอนที่ผมถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกมาผมลืมกดถ่ายเพื่อนๆขอโทษทีฮะพอดีกดแล้วมันไม่ไม่อัดนะครับก็เลยเป็นตัวตอนกำลังเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเลยนะเพื่อนๆนะก็นี่ครับกำลังถอดออกมาเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องครับผมกรองน้ำมันเครื่องเราใช้กรองน้ำมันเครื่องของแท้ของศูนย์นะฮะก็ซื้อได้ตามศูนย์ yamaha หรือว่าตามอ่าสิ่งที่เพื่อนๆซื้อๆกัน <laughs> ในตะก้งในตะกร้าผมก็มีนะครับก็กดเข้าไปดูได้นะก็เนี่ยครับก็เปลี่ยนกรองเอาด้านนี้เข้าไปนะเพื่อนๆนะ นี่ครับเอาด้านนี้เข้าไปนะครับ อ่า ทีนี้ฮะก็ไขไอ้ตัวเนี้ยเราต้องไขเข้าไปก่อนนะเพราะว่ามันเป็นตัวยาวจะได้ไม่หลงไม่ลืมนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆใส่สลับกันมันใส่ไม่ได้นะเพื่อนๆต้องใส่ไอ้ตัวยาวเข้าไปก่อนเนาะแล้วก็ไขไอ้ตัวที่เหลือให้แน่นนะครับนี่ผมชี้ให้ดูไอ้ตัวเนี้ยต้องไขเข้าไปก่อนนะเมื่อกี้นี้นะครับเพื่อยันไว้ก่อนนะครับเพราะมันเป็นตัวที่ยาวที่สุดเนาะ แล้วก็มาไขพวกนี้ให้ตึงมือครับนี่เอาให้ตึงตึงมือพอไม่ต้องแน่นมากนะเพื่อนๆนะ เออเอาแค่ตึงๆมือโอเคแล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับเพราะว่าตรงเนี้ยเชื่อเลยครับว่าหลายๆคนก็น้ำมันหกเหมือนผมเนี่ยแหละ <laughs> ก็พยายามเช็ดให้ได้มากที่สุดครับ ถ้าใครมีสเปรย์ก็ฉีดๆเอาเนาะนะฮะ อ่า ต่อไปครับนี่น้ำมัน Pakelo ของเราครับ Make in Italy นะมีทอพอ Multisint MBK นะครับผม สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ วันนี้นะฮะ แล้วสำหรับใครที่บอกว่าผมไม่มีกลวยผมมีกลวยแล้วนะฮะนี่ผมซื้อกลวยมาใส่แล้วนะเพื่อนๆ <laughs> Pakelo มันดีอย่างนี้ครับมันมีดึงจุกออกมาได้นะมีจุกยาออกมานะครับผมอ่ะเราก็ใส่กันเลยแล้วกันเนาะนี่ตามนี้ครับ ปึ๊กออกมาอ่ามันจะมีอีกชั้นหนึ่งแล้วก็เทเข้าไปครับผม ซึ่งไอตัว Pakelo ของเราตอนนี้ครับมันไม่มีแถบวัดน้ำมันเครื่องนะเพื่อนๆมันเป็นขนาดหนึ่งลิตรแต่ว่าไม่มีแถบดังนั้นรถเราเนี่ยใช้ เก้าร้อยห้าสิบ ซีซีครับเพื่อนๆก็แนะนำว่าเทไปเรื่อยๆครับให้เหลือนิดนึงแล้วเราก็ค่อยวัดดูเนี่ยผมส่องส่องดูเนี่ย <laughs> ยังไม่ถึงยังไม่ถึงอ่ะเทเราไปนิดนึงพอเทไปนิดนึงเราทำยังไงจะดูอ่ะลองปิดฝาก่อนกันหกครับวางก่อนแล้วก็เอาไอ้ตัวกรวยออกมาก่อนนะฮะเอาไอ้ก้านวัดของเราเนี่ยนะครับนี่เช็ดให้สะอาดแล้วจิ้มลงไปโดยที่ไม่ต้องหมุนนะแล้วดู นี่ยังไม่ถึงอ่ะดูดูดูนี่นะอ่ะเห็นไหมมันยังไม่ถึงขีดอ่ะเอาออกก่อนแล้วก็เทลงไปใหม่ครับผมเอาให้มันถึงกลางกลางขีดพอดีขีดนะฮะนี่เทเข้าไปใหม่ ปึ๊บอ่ะคราวนี้ลองวัดใหม่อีกทีหนึ่งเช็ดก่อนนะ เอากรวยออกมาอ่าแล้วก็ทำการเช็ดแล้วก็จิ้มลงไป นี่ครับพอดีแล้วโอเคตามนี้เลยเพื่อนๆแล้วก็ปิดเข้าไปให้แน่นสนิทนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ลองถ่ายแล้วก็ลองเอาไปขับดูว่าผมมีความรู้สึกอย่างแรกเลยครับเพื่อนๆว่าเกียร์มันนิ่มมาก <laughs> เกียร์มันนิ่มมากแบบเฮ้ยงงเลยว่าเกียร์มันเข้านิ่มมากเพื่อนๆใครลองใช้ Pakelo ดูแล้วจะรู้สึกเลยครับผมว่าเกียร์มันนิ่มเอาเรื่องเลยนะแล้วก็อัตราเร่งก็ถือว่าทำได้ดีครับทำได้ดีแต่ยังไม่ยังไม่ได้ว้าวมากแต่ถือว่าทำได้ดีอ่ะเอาเรียกว่าทำได้ดีเลยในน้ำมันเกรดราคาเนี้ยถือว่าทำได้ดีครับผมแต่สิ่งที่ผมบอกเลยครับว่าเกียร์มันนิ่มมากเพื่อนๆสัมผัสแรกนะตอนนี้วิ่งไปซื้อกระพงกับข้าววิ่งไปตลาดเนี่ยวิ่งไปประมาณสักยี่สิบกิโลแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเค มันดีกว่าน้ำมันเครื่องเก่าที่เคยใช้อยู่ที่อยู่ในรถคันนี้ของผมเนาะก็ต้องบอกตามตรงว่าดีกว่านะจากที่รู้สึกนะแล้วก็เกียร์มันนิ่มอ่ะยอมรับเลยว่าอัตราการต่อเกียร์เวลาเราเข้าเกียร์เวลาเรา change เกียร์ โอ้โห นิ่มหมดเลยคือแบบนิ่มมากครับมันไม่ใช่ว่าน้ำมันเครื่องใหม่นะเพราะว่าผมจับความรู้สึกได้ผมรู้สึกว่าผมจับความรู้สึกได้ผมว่ามันนิ่มกว่าน้ำมันเครื่องตัวอื่นๆที่ผมเคยใช้มานะครับผมถือว่าเขาโดดเด่นเรื่องนี้ถ้าเราดูจาก Data Sheet เนี่ยแน่นอนแน่นอนเป๊ะเลยฮะถ้าเราดูจาก Data Sheet เนี่ยเป๊ะเลยเพราะว่ามันมีค่า Data Sheet ตัวค่า Kinematic Viscosity ที่หนึ่งร้อยองศาเนี่ย สิบห้าจุดสอง ตรงนี้แหละครับผมเห็นตรงนี้ปั๊บโอ้คิดเลยว่าใช่แน่ๆนะครับแล้วก็ใช่จริงๆด้วยนะฮะ โอเคครับไงเดี๋ยวผมวิ่งไปอีกสักพักเดี๋ยวผมเอามารีวิวใหม่เนาะก็วันนี้เอามารีวิวสัมผัสแรกให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะครับผมโอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ